สวัสดีครับ วันนี้พบกับทุเรียนหมอนทองคุณภาพเกรดAนะครับ รับประกันเนื้อนะครับ ของสดๆใหม่ๆนะครับ อยู่ที่นี่ วังจันทร์นะครับระยองดูเนื้อครับ รับประกันเนื้อครับ ตอนนี้แสงมันส่องนะครับ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ รับประกันเนื้อครับ ทุเรียนคุณภาพครับ เราทำทุกปีครับ นี่ครับทุเรียนหมอนทองคุณภาพ มีทั้งตกไซส์มีทั้งเบอร์สวยครับ มีทุกเบอร์ครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ชื่อเฟซส้มฉุน วักจัดให้นะครับ หรือว่าเบอร์โทร 098-539-0236 นะครับ นี่นะครับทุเรียนหมอนทองระยองนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มเข้าหน้าทุเรียนแล้วครับ เราทำทุกปีนะครับ แต่รอบนี้ของจะเข้าน้อยหน่อยนะครับ เพราะทุเรียนเพิ่งออก ตัดแก่จัดทุกลูกครับ สนใจติดต่อ Facebook ครับ ส้มฉุนจัดให้ หรือเบอร์โทร 098-539-0236 ครับ รับประกันเนื้ออ่อนขาวเราเคมครับ ครับผม สวัสดีครับ